สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่บักปังกะ สิมาขุดหลุมกันค่ะพี่น้อง มาลุ้นไปนำกันว่าที่แม่นหยัง อยู่ในนี่ หมากส้มค่ะพี่น้อง เอาหมากส้ม มาฝังดินไหมจ้ะพี่น้อง เป็นสองอาทิตย์แล้วจ้ะ ตองจนเน่าแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง ยังสดอยู่ คันบ่เอาฝังดินไปจักซี่กะจะเหี่ยว วันนี้กะ ฝังดินจักซี่กะสิได้สองอาทิตย์อยู่ ก็จะบ่เหี่ยวก็จะสดอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหมักส้มอันนี้หมักส้มปลอดสาร เคมี ก็เป็นวิธีเลือกอีกวิธีหนึ่งเนาะ เพื่อบ่ให้หมักส้มเน่า ฝังดินไว้ เพราะฉะนั้นมันสิเหี่ยวมันสิเน่าก่อน พอไปซื้อ นำเขาเจ้ามาไว้หลายเนาะ เป็นสิบโลจังซี่นะคะ มันจะกินบ่ทันก็เลยเอามาฝังดินไว้ หมักส้มอันนี้หมักส้มมัน จากสวนปลอดสารเคมีว่าซั่น ก็เลยเอามาฝังดินไว้ ก็ยังสดอยู่เนาะ สองอาทิตย์ ตัวนี้เน่าหน่วยเน่าก็มีพี่น้อง หน่วยสดก็มีหน่วยเน่าก็มี จะบ่แห้วเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ไว้มันจะบ่แห้ว ก็ยังสดอยู่ แต่ว่าก็มีหน่วยเน่าคือกันอยู่เนาะพี่น้อง ถ้าจะเอาใส่ตู้เย็นมันก็บ่หมดเนาะ ก็เลยต้องมาฝังดินจั่งซี้ไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บักปังให้เด้อ ขอบคุณค่ะ